หมอนิดทำนายสงครามโลกครั้งที่สาม คนตายนับล้านจนไม่มีที่ฝัง ยืนยันเกิดขึ้นแน่นอน ชาติมหาอำนาจสาดอาวุธนิวเคลียร์จนพินาศ มหาวิบัติสัญญาณเตือนภัยมนุษยชาติ หมอนิด กิจจา ทวีกุลกิจ นักโหราศาสตร์และหมอดูชาวไทยที่มีชื่อเสียงมาจากการทำนายทายทักดวงเมืองและเหตุการณ์ทางการเมือง ล่าสุดได้เผยดวงเมือง โดยได้ระบุว่าเริ่มส่งอาวุธไปประจำการตามประเทศต่างๆแล้ว หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ประเทศสหรัฐ เริ่มขนอาวุธไปติดตั้งประจำการตามประเทศต่างๆ เช่นที่ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศโปแลนด์ และประเทศเยอรมัน อาจจะมีประเทศอื่นๆ ที่สหรัฐจะขนอาวุธไปเพิ่มเติม นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่า ชาตินาโต้ที่นำโดยสหรัฐ ได้เตรียมตัวพร้อมรบแล้ว ประเทศรัสเซียก็รู้ว่าทางสหรัฐนั้นได้เตรียมพร้อมรบ ทางรัสเซียเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมเหมือนกัน รัสเซียส่งเรือดำน้ำไปโผล่ที่ประเทศคิวบา ใกล้ๆหน้าบ้านของสหรัฐ อาจจะแอบติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ไว้ที่ประเทศคิวบาก็เป็นไปได้เช่นกัน ส่วนประเทศจีนก็ซ้อมรบกับประเทศเบลารุส และซ้อมรบกับประเทศรัสเซีย ต่างฝ่ายต่างก็เตรียมพร้อม คาดว่าประเทศจีนและประเทศรัสเซียก็คงจะมีการส่งอาวุธไปประจำการตามประเทศต่างๆเหมือนกัน แต่ในขณะนี้คาดว่ารัสเซียยังไม่พร้อมเต็มร้อย เพราะกำลังทำสงครามกับยูเครนอยู่ รัสเซียเสียอาวุธและกำลังพลไปมาก กับการทำสงครามกับประเทศยูเครน ถ้ารัสเซียสามารถเผด็จศึกยูเครนได้อย่างราบคาบ ภายในเร็วๆนี้ รัสเซียจะมีเวลาหายใจ มีเวลาผลิตอาวุธได้มากขึ้น แต่สหรัฐเจาะจงที่จะให้ยูเครนนั้นทำสงครามยืดเยื้อกับรัสเซียให้ได้นานที่สุด เพื่อเป็นการตัดกำลังของรัสเซียลงให้ได้มากที่สุด สหรัฐกับชาตินาโต้จึงส่งอาวุธให้ยูเครนนำไปสู้กับรัสเซีย ถ้าชาตินาโต้ส่งฝูงบิน เอฟ สิบหก ให้กับยูเครน เชื่อว่าคงมีนักบินต่างชาติมาทำการบิน เพราะนักบินยูเครนนั้นมีน้อยคน ที่สามารถบังคับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ได้ มีโอกาสเป็นไปได้ ที่รัสเซียนั้นจะเปิดฉากถล่มประเทศโปแลนด์ เพราะโปแลนด์มีพรมแดนติดกับรัสเซีย และโปแลนด์มีอาวุธที่สหรัฐส่งไปประจำการด้วย ทางรัสเซียจึงต้องชิงเปิดซิงถล่มประเทศโปแลนด์ก่อน ถ้ารัสเซียถล่มโปแลนด์เมื่อไหร่ สงครามจะปะทุขึ้นหลายประเทศทันที มีโอกาสที่รัสเซียและจีน จะงัดอาวุธนิวเคลียร์มาถล่มหลายประเทศ เมื่อโปแลนด์ถูกเล่นงาน คาดว่าทางสหรัฐและชาตินาโต ก็จะเปิดฉากทำสงครามทันทีเช่นกัน แต่ก่อนที่รัสเซียจะถล่มโปแลนด์ ทางรัสเซียคงจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับทางประเทศจีน และประเทศเกาหลีเหนือ และอินเดีย และอีกหลายชาติที่เป็นพันธมิตร ให้เตรียมพร้อมรับมือเข้าร่วมทำสงคราม คิดว่ารัสเซียคงไม่โจมตีโปแลนด์เพียงลำพัง เพราะมันเสี่ยงเกินไป ถ้าจำไม่ผิด ชาตินาโต้มี สามสิบสอง ประเทศ อาจจะมีชาติใดชาติหนึ่งขอถอนตัวออกจากสมาชิกนาโต้ ขอให้จับตาดูประเทศตุรกี ที่อาจจะถอนตัวจากนาโต้ ถ้าประเทศซาอุดิอาระเบียเทดอลลาร์เมื่อไหร่ ประเทศสหรัฐอาจจะล้มทั้งยืนก็ได้ เพราะประเทศซาอุดิอาระเบียไปลงทุนไว้ที่สหรัฐเยอะมากๆ และยังไปลงทุนกับประเทศยุโรปอีกหลายประเทศ คาดว่าผู้นำของประเทศซาอุดิอาระเบีย คงจะพยายามหาวิธีถอนเงินจากสหรัฐ และคิดว่าทางสหรัฐเองก็คงรู้แก้ว จึงพยายามหาวิธีประวิงเวลา ไม่ให้ซาอุดิอาระเบียถอนการลงทุน และนำเงินออกจากสหรัฐ ประเทศซาอุดิอาระเบียตอนนี้จึงต้องวางตัวนิ่งๆ แต่ถ้าประเทศซาอุดิอาระเบียไปเข้าข้างประเทศสหรัฐเมื่อไหร่ ประเทศซาอุดิอาระเบียจะถูกกลุ่มชาติอาหรับรุมกินโต๊ะทันที และซาอุดิอาระเบียก็จะพังทั้งประเทศ ตามประสาชาวบ้านเรียกว่า ลงแขก แต่คิดว่าซาอุดิอาระเบียคงไม่ไปร่วมกับชาตินาโต มาทำสงครามกับชาติอาหรับ ที่มีแต่ประเทศอิหร่านเป็นแกนนำ ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศรัสเซีย ประเทศจีน และประเทศเกาหลีเหนือ จะร่อแร่อาการหนัก และจะเสียหายทั้งกำลังพลและอาวุธจำนวนมาก เพราะผู้นำประเทศรัสเซีย ผู้นำประเทศจีน ผู้นำประเทศเกาหลีเหนือ มีดิถีธาตุไฟทุกคน ปีที่กล่าวมานั้นเป็นปีธาตุน้ำ จะมาดับไฟของผู้นำประเทศที่บอกเอาไว้ ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดวงของผู้นำทั้งสามประเทศยังดีอยู่ จึงไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างไร หรือไม่อย่างนั้น ก็อดทนรอให้พ้นปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไปก่อน ค่อยมาลุยประจันบานกันดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นปีไหน เคยบอกไว้ว่า จากปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สงครามโลกจะเกิดขึ้นภายใน สิบ ปีบวกลบ ห้า ปี จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามอย่างแน่นอน สงครามโลกครั้งที่สามที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ อาจจะได้เห็นหุ่นยนต์ถืออาวุธเข้าสนามรบ และจะได้เห็นสงครามอวกาศ ต่างฝ่ายต่างมีขีปนาวุธบนอวกาศยิงใส่ถล่มกัน และต่างฝ่ายต่างก็จ้องถล่มสถานีดาวเทียมของฝ่ายตรงข้าม เหมือนพยายามที่จะปิดหูปิดตาศัตรูให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ว่าสมาชิกชาตินาโตจะมี สามสิบสอง ชาติก็ตาม แต่กำลังพลจะมีน้อยกว่าทางฝ่ายรัสเซีย จีน และเกาหลีเหนือ เพราะจะมีอีกหลายประเทศ ส่งกำลังทหารสู้รบกับชาตินาโต ชาตินาโตมีอาวุธที่ทันสมัย คงจะมีสหรัฐ อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส ส่วนฝ่ายประเทศจีนและรัสเซีย ก็มีอาวุธที่ทันสมัยไม่น้อยหน้าเช่นกัน แต่หากนำมาเปรียบเทียบกันแล้ว ชาติตะวันตกและยุโรปจะมีอาวุธที่ดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าชาตินาโตจะเป็นฝ่ายชนะสงครามโลกครั้งที่สาม ถ้าสงครามเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การสู้รบจะดุเดือดเลือดพล่าน โดยเฉพาะในหกเดือนแรกที่เกิดสงครามจะรุนแรงมาก คาดว่าสงครามโลกครั้งที่สามที่ใกล้จะเกิดขึ้นนี้ จะไม่ยืดเยื้อกินเวลาหลายปี เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา อย่างมากก็ประมาณหนึ่งปีแรกที่ดุเดือด อาวุธนิวเคลียร์จะยิงใส่ถล่มกัน ประเทศที่ทำสงครามจะเสียหายพังยับเยิน หลังจากนั้นจึงจะค่อยๆเบาลง แต่จะมีการสู้รบกันประปราย ตามจุดต่างๆ หรือตามประเทศต่างๆอีกประมาณ สองถึงสาม ปี สงครามจึงจะสงบลงอย่างเด็ดขาด ประเทศสหรัฐจะถูกถล่มอย่างหนักจนเมืองใหญ่บางเมืองอยู่ไม่ได้ โดยเฉพาะเมือง แอล เอ ที่น่าเป็นห่วงที่สุด อาจจะมีอีกบางเมืองของสหรัฐที่จะถูกถล่มจนเสียหาย สงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา สหรัฐปล่อยให้ประเทศอื่นๆสู้รบกันอย่างหนัก แต่สหรัฐนั่งตีขลิมสบายๆ จนกองทัพญี่ปุ่น บินไปถล่มฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐ สหรัฐจึงขนลูกระเบิดปรมาณูไปทิ้งบอมประเทศญี่ปุ่นสองลูก จนญี่ปุ่นต้องประกาศยอมแพ้สงคราม ประเทศอื่นๆต่างสะบักสะบอมเพราะพิษสงคราม แต่สหรัฐมาทีหลังดังกว่า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐมีหนี้มากมาย แถมเศรษฐกิจในประเทศก็ตกต่ำเกือบล้มละลายด้วย แต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง สหรัฐชักดาบล้างหนี้ และตั้งตัวเป็นพี่ใหญ่ คุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แถมบังคับให้ทุกประเทศ ใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักมาถึงทุกวันนี้ เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานนี้ สกุลเงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลงมากเรื่อยๆ หลายๆประเทศจะเทเงินดอลลาร์ออกไป หันไปซื้อทองมาเก็บไว้ เพราะเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงของประเทศ ประเทศอิสราเอลมีเงินดอลลาร์ฝากไว้ที่สหรัฐจำนวนมาก และยังมีการลงทุนในสหรัฐอีกมากมาย อิสราเอลจึงอยู่เหนืออเมริกามาตลอด พรรคการเมืองอเมริกา ตลอดจนบริษัท โรงงานผลิตอาวุธ มีอิสราเอลอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ถ้าอเมริกาเจ๊ง อิสราเอลก็พลอยเจ๊งไปด้วยไม่มากก็น้อย ฝั่งประเทศตะวันออกกลางที่นำโดยประเทศอิหร่านเป็นพี่ใหญ่ สนับสนุนกลุ่มนักรบต่างๆ สู้รบกับอิสราเอลอยู่ในขณะนี้ คาดว่าสงครามจะบานปลายหนักขึ้น ยิ่งถ้าอิสราเอลไปเปิดศึกกับประเทศเลบานอน ที่มีกลุ่มนักรบฮิสบัลเลาะห์ตั้งกองกำลังอยู่ เชื่อว่าอิสราเอลจะเจอศึกหนักรอบด้าน อิสราเอลจะถูกแขกรุมกินโต๊ะ ถึงแม้ว่าอาวุธของฝ่ายอิสราเอลจะเหนือชั้นกว่ามากมายก็ตาม แต่พลเมืองของประเทศอิสราเอลมีเพียง เก้า ล้านคน ผู้หญิงในอิสราเอลทุกคนจะต้องเป็นทหารสองปี ส่วนผู้ชายก็ต้องเป็นทหารสามปี ในขณะนี้กำลังทหารของอิสราเอลเริ่มขาดแคลน จึงบังคับให้นักบวชมาเป็นทหาร แต่พลเมืองอิสราเอลต่างก็หลบหนีออกประเทศกันเป็นจำนวนมาก ผิดกับกลุ่มนักรบชาติตะวันออกกลางหลายกลุ่ม หลายประเทศมีแต่จะเพิ่มขึ้น นักรบเหล่านี้จะรบแบบกองโจร เหมือนฝูงผึ้งรุมต่อยเข้าไปในงวงช้าง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สามสงบลง ประเทศอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ หรืออย่างน้อย ประเทศอิสราเอลก็จะเหลือพื้นที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขอย้ำอีกครั้งว่า ขอให้จับตาดูประเทศจีนยึดประเทศไต้หวันสำเร็จเมื่อไหร่ นับถอยหลังได้เลยว่า สงครามโลกครั้งที่สามใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว คนจะตายหลายล้านคนจนไม่มีที่ฝัง กงสุลอเมริกา สถานทูตที่สร้างไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการขุดหลุมลึกเป็นร้อยๆเมตร ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับจารกรรมเหมือน ซี ไอ เอ จะถูกบอม หรือถูกก่อวินาศกรรม เพราะมันเป็นสปายดักฟังความเคลื่อนไหวของประเทศจีน และประเทศข้างเคียง เมื่อสงครามโลกสงบลง จะไม่มีกลุ่มชาตินาโต้อีกต่อไป ประเทศสหรัฐจะเหงาหงอยเหมือนหมาขี้เรื้อน เหมือนศพไร้ญาติ ความยิ่งใหญ่จะหายไป ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอังกฤษ ประเทศเยอรมัน จะเหมือนคนป่วยติดเตียง ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้จะย่อยยับ ทางรัฐบาลไทยควรจะวางตัวเป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และควรจะโยกย้ายทหารไทยที่ไปประจำการอยู่ที่ประเทศเกาหลีให้กลับประเทศไทยให้โดยไว เชื่อเถอะ ประเทศไทยจะปลอดภัยจากภัยสงครามโลกครั้งที่สาม แต่อาจจะมีเหตุเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่ต้องแตกตื่นตกใจ สถานทูตอเมริกาที่ตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ อาจจะถูกถล่มหรือก่อวินาศกรรม ภาพรวมประเทศไทยแล้วสบายดี หมอนิด กิจจา ทวีกุลกิจ และนี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องนี้ หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ